สวัสดีค่ะ วันนี้สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดสระแก้ว ขอแนะนำสินค้าเกษตรคุณภาพ ภายใต้โครงการขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้าน สู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูง จังหวัดสระแก้ว ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2568 ผลิตภัณฑ์ที่เราจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักในวันนี้ คือเมลอน ซึ่งเป็นผลผลิตของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนใบเงินผลทอง ตั้งอยู่ที่หมู่ 22 ตำบลทุ่งมหาเจริญ อำเภอวังน้ำเย็น จังหวัดสระแก้ว โดยมีนายพีรดล แก้วสุวรรณ เป็นผู้ดูแลหลักของกลุ่ม ที่ทุ่มเทแรงกาย แรงใจพัฒนาการปลูกเมลอนในโรงเรือนระบบปิด เพื่อสร้างผลผลิตคุณภาพสูงที่ตอบโจทย์ทั้งผู้บริโภคและตลาด จุดเริ่มต้นของกลุ่มเกิดจากความตั้งใจของเกษตรกรในพื้นที่ ที่อยากสร้างทางเลือกใหม่ให้กับคนในชุมชน ด้วยการนำเทคโนโลยีการปลูกแบบโรงเรือน มาควบคุมปัจจัยการผลิตอย่างเป็นระบบ ทั้งน้ำ แสง อุณหภูมิ และการดูแลโรคพืช เพื่อให้เมลอนที่ได้มีคุณภาพสูงสุด เมลอนของเรามีจุดเด่นสำคัญคือ ปลูกในโรงเรือนระบบปิด ควบคุมคุณภาพตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงเก็บเกี่ยว ทำให้สะอาด ปลอดภัย และลดความเสี่ยงจากศัตรูพืช ได้รับการรับรองมาตรฐาน GAP ซึ่งการันตีถึงความปลอดภัยต่อผู้บริโภค และกระบวนการผลิตที่ได้มาตรฐาน รสชาติหวาน กรอบ หอม ละมุน เนื้อละเอียดฉ่ำน้ำ รับประทานแล้วสดชื่น คัดเกรดคุณภาพทุกผลก่อนบรรจุลงกล่องที่ออกแบบสวยงาม เหมาะอย่างยิ่งสำหรับเป็นของฝาก ของขวัญ หรือผลไม้พรีเมียมในโอกาสพิเศษ เมลอนไม่ได้เป็นเพียงแค่ผลไม้ที่อร่อย แต่ยังสะท้อนถึงความใส่ใจของเกษตรกรในพื้นที่ ที่มุ่งมั่นทำการเกษตรอย่างมีมาตรฐาน และช่วยยกระดับเศรษฐกิจของชุมชนไปพร้อมกัน กลุ่มวิสาหกิจชุมชนใบเงินผลทอง ยังตั้งใจที่จะต่อยอดการผลิตสู่ตลาดที่กว้างขึ้น ทั้งในระดับจังหวัดและระดับภูมิภาค เพื่อให้ผู้บริโภคได้ลิ้มลองเมลอนคุณภาพของจังหวัดสระแก้ว และรู้จักของดีจากท้องถิ่นแห่งนี้มากยิ่งขึ้น หากท่านสนใจสามารถติดตามและสั่งซื้อได้ที่เพจ Facebook เมลอนเมใจ หรือสอบถามเพิ่มเติมได้ที่โทร 0831515808 เมลอนหวาน กรอบ อร่อย ได้มาตรฐาน GAP ของดีเมืองสระแก้วที่เราภูมิใจนำเสนอ ส่งตรงจากสวนคุณภาพถึงมือผู้บริโภคทุกท่านค่ะ